สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมหยกภาคินในรายการ Vintage Hit Song ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย ทาง FM 99.5 MHz AM 1521 กิโลเฮิรตซ์ทางทีวีออนไลน์เว็บไซต์สถานีวิทยุกระจายเสียง 919 นะฮะสามารถเข้ามารับชมรับฟังเนื้อหาสาระนะครับที่ทางรายการของเรานำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังให้ติดตามไปพร้อมกันครับ
ช่วงแรกของเราในวันนี้นะคะ มาพบกับช่วงพักรบพบพัฒนากันก่อนนะคะ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาเคลื่อนที่ 25 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดชุดปฏิบัติงานช่างพร้อมยานพาหนะ และเครื่องจักรกล ออกปฏิบัติงานทางการช่างตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ 2566 ในพื้นที่จังหวัดหนองคายนะคะ โดยปรับปรุงพื้นผิวจราจรลาดยางแบบแคปชีตนะคะหน้าบ้านท่อนเหนือหมู่ที่ 5 ตำบลบ้านท่อน อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายค่ะ
พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ